สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ กับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับไหนๆก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เราก็ จะเปลี่ยนกรองไปเลยนะครับของ Toyota Altis ปี 2012-13 นะครับ ตามไปดูครับว่ามันจะมี วิธีการยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในวันนี้นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับกรองนะครับ วันนี้เราจะใช้กรองกระดาษนะครับ กรองกระดาษรุ่นนี้เป็นกรองกระดาษนะครับ เป็น Altis ปี 12 นะครับ เป็นกรองกระดาษนะครับ ดูข้างในเป็นยังไงนะ นี่นะครับ กรองกระดาษจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างในกล่องก็จะมี ซีลมาให้ด้วยนะครับ ซีลนะ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนกรองก็จะมี ฝาครอบสำหรับ ถอดกรองนะครับ ความโตประมาณ 64 มิลนะครับ ส่วน อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมีบล็อกเบอร์ 14 นะครับ บล็อกเบอร์ 14 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แต่ขอเน้นย้ำอีกทีนะครับ เพื่อนๆสำหรับ การถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เน้นย้ำเลยว่าเครื่องยนต์นะครับ ต้องไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเย็นก็ยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็นเครื่องร้อนเนี่ยมันจะทำให้เราถ่ายน้ำมันเครื่องลำบากนะครับ มันจะร้อนมือเรานะครับ สำหรับรถคันนี้ก็เครื่องเย็นแล้วนะครับ เราไปดูมุดใต้ท้องรถกันเลยครับ ก่อนจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อนๆต้องไม่ลืมเตรียมกระบะ สำหรับรองรับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ อันนี้ที่ผมทำก็คือก็ DIY เอาเป็นแกลลอนน้ำมันเก่านะครับ แกลลอนน้ำมันเก่า แล้วก็มาตัด ให้เป็นช่องนะครับเราก็ไม่ต้องไปซื้อกระบะนะครับ ถ้าเรามี ถังแกลลอนเก่าแล้วก็เอามา DIY ใช้กันได้นะครับ โอเคครับ เมื่อเรามุดมาใต้ท้องรถแล้วนะครับ มันจะมีน็อตเบอร์ 14 นะครับ ที่อยู่ ตรงนี้นะครับ ที่สำหรับให้เราถอดนะครับ เราก็ ใช้ บล็อกเบอร์ 14 เนี่ย ขัน นะครับ ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อนๆ เพื่อเราจะได้ ไขออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เตรียมอันนี้ไว้ใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ย แกลลอนที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไขก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกว่าจะถอดยังไงนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ คือ บล็อกเนี่ยจะอยู่ขวามือนะครับก้านบล็อกเราจะอยู่ขวามือแล้วเราดึงเข้าหาตัวนะครับ เนี่ยจากขวามือเนี่ยเราดึงเข้าหาตัวนะครับ เพื่อให้น็อตมันคลายนิดนึงแล้วก็ เราก็ค่อยใช้มือนะครับ ใช้มือหมุนเอานะครับ ให้มันพอหลวมๆนะครับตอนนี้ยังไม่หลวมก็ เราก็ใช้เครื่องมือช่วยไปก่อนนะครับ ทำมือเดียวนี่ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะอีกมือนึงก็จับกล้องถ่ายไปด้วยนะครับเพื่อนๆอาจจะยุ่งยากนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนๆไปถอดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ ถอดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันกำลังไหลเลยนะครับตรงนี้น้ำมัน นะครับกำลังไหลลงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะให้ไหลเร็วกว่านี้อีกหน่อยเราก็ต้องไปเปิดฝา ช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับให้มัน มีพื้นที่อากาศ มันก็จะไหลเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยว เรารอให้น้ำมัน ถ่ายออกให้หมดก่อนนะครับ เมื่อน้ำมันเครื่องออกหมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ ใส่น็อต กลับไปเหมือนเดิมนะครับซึ่ง การเปลี่ยนถ่ายเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแหวนรองด้วยนะครับถ้ามีแหวนรองมาเราก็ซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับก็คือ ดันเข้าไปข้างในนะครับดันก้านไปข้างในนะครับ ค่อยๆค่อยๆขันนะครับพอแค่ตึงๆมือนะครับอย่าไปขันแรงนะครับเดี๋ยวน็อตจะเกลียวขาดนะครับ อึ๊บ แค่พออยู่นะครับ นี่ก็เสร็จนะครับสำหรับ การถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ เปลี่ยน กรองนะครับกรองน้ำมันเครื่องเราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ